เอานะครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพลาสติกเก่ารีไซเคิลนะครับทุกคน พลาสติกเก่า เบิ่งเผินๆ นี่คือว่าเฮ็ดง่ายเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดง่ายนะครับ กำไรมองเห็นเลยว่าได้กี่บาทนะครับ แต่กว่าจะคัดออกมาได้นะครับ มันบ่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ เราต้องมีต้นทุน อันดับแรกต้นทุน เราต้องไปซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาเป็นกิโล ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่แล้วล่ะนะครับ อันดับต่อมาก็มาคัด แกะ นี่แกะฉลากออก แกะฉลากออกล่ะ คัดแยกเชื้อนะครับ มันจะมีปนมานำ มันจะมี PP PE กับเป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แยกสี แยกสีขาวนะครับ บ่ยากนะครับ แต่ปัญหาก็คือ มันเบานะครับ พลาสติกกวดอ่อนนี่มันเบานะครับ มันจะแตกต่างกับพลาสติกแข็งเด้อพี่น้องเด้อ ราคากับพลาสติกแข็งกับพลาสติกอ่อนนี่ แข็งจะแพงกว่านะครับ แต่ว่าพลาสติกแข็งมันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าอ่อนมันหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เลยถูก มันเบา อันนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มีซื้อมาอันดับแรกนะครับ เราก็มานั่งคัดแกะฉลากออกนะครับ คันฝาจุกออก ฝาจุกมันออก กลับมาไว้แบบนี้นะครับ นี่แยก คัดแยกแบบนี้นะครับ นี่ ต้องใช้เวลาอีกนะครับ หรือว่าจะบดแบบนี้รวมสี หรือว่าจะคัดแยกฝาสีออกสีขาว อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องจะคัดแยกนะครับ หรือแบบนี้นะครับ แยกสปริงออกนะครับ มันมีเหล็ก คัดสีดำออก เขาไม่เอาสีดำนะครับ นี่ อย่างอื่นคัดบดนะครับ รวมสีได้ หรือว่าคัดแยกสีขาวออก ได้หลายแบบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคามันแพงอยู่ก็จริงครับ แต่ข้อเสียคือว่ามันไม่ได้น้ำหนักนะครับทุกคน การเฮาซื้อมานี่เฮาจะไปเลือกบ่ได้นะครับ ถ้าเราเลือก มันจะบ่ค่อยมีลูกค้ามาขายให้เรานะครับ เราต้องจำเป็นซื้อรวมกวดนะครับ เนี่ย ซื้อมาแล้วนะครับ มาคัดแกะฉลากออก ก็ต้องมาคัดแยก นี่ ใส่ถุงไว้แบบนี้นะครับ นี่ ถามว่าเป็นหยังคือบ่คัดทีเดียวให้มันเสร็จไปเลย บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายแบบหลายอย่าง คัดบ่ได้นะครับ มันช้าเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องเอาไปกองไว้นะครับ คัดแบบนี้แกะสลักออก เอาไปกองไว้ กองไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะคัดอีกที่หนึ่งนะครับ ใส่ถุง ถุง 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 ถุงไว้ของไผของมันนะครับ แยกเชื้อเรียบร้อยแล้วถึงจะได้บดนะครับ นี่คือพลาสติกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งคือจะว่าง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายนะครับ นี่คือการคัดแยก มีราคาก็ PP ไม่ถึง 10 บาทนะครับทุกคน PP สีนะครับ ราคาผมส่งนะครับ ไม่ถึง แต่สีทั่วๆ ไป สีขาวนะครับ แต่ละเชื้อราคาจะบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะแตกต่างกันไป แต่ถูกสุดก็คือ PP นะครับ แต่ PP นี่มีข้อดีอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มันได้น้ำหนักดีนะครับ แต่กวดเป่ามันเบา แพงแต่ว่าเบานะครับ มันจะแตกต่างกับพลาสติกแข็งนะครับทุกคน พลาสติกแข็งนี่มันหนักนะครับ ถึงมันบ่ค่อยมีแต่น้ำหนักดีมากเลยนะครับ คันผู้ใดคัดแยกได้ ผมก็เลยไม่ทิ้งพลาสติกแข็งนะครับทุกคนนะครับ พลาสติกแข็งผมก็บดคือเก่านะครับ แค่ผมต้องการเฮ็ดตัวนี้เป็นตัวเสริมซื่อๆ นะครับ พลาสติกแข็งผมบ่ทันคัดแยกนะครับ แค่แยกเหล็กออกนะครับ มันดีคนละอย่างเด้อพี่น้องเด้อ พลาสติกแต่ละอย่างนะครับ คันผู้ใดเฮ็ดได้นะครับ มีกำไรแน่นอน แต่มีข้อเสียคือว่ามันต้องใช้แรงงานนะครับ คันประหยัดแรงงานลงได้พี่น้องก็มีกำไรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ เราต้องใช้แรงงานเท่าที่จำเป็น จำเป็นอีหลีครับ จั่งจะจ้างนะครับ จ้างหลายๆ ก็บ่คุ้มเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีกำไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน